แชร์ประสบการณ์หลอน บ้านพักหัวหิน ช่วงปีใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้มีประสบการณ์หลอนๆจากการไปเที่ยวปีใหม่มาเล่าให้ฟัง หยุดยาวปีใหม่ที่ผ่านมา ครอบครัวเราได้เดินทางไปเที่ยวสวนผึ้งราชบุรี และหัวหิน 2 วันแรกที่ไปเที่ยวสวนผึ้งเหตุการณ์ทุกอย่างปกติค่ะ จนเข้ามาวันที่ 3 วันที่ 4 พวกเราได้มาพักที่บ้านพักหัวหินหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านพักหลังนี้ เราได้ทำการจองผ่านเว็บไซต์ ตัวแทนแห่งหนึ่ง เราจองไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมค่ะ เมื่อมาถึงที่พัก บอกรายละเอียดบ้านพักก่อนนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำในตัว มีบริเวณบ้านมีที่จอดรถสำหรับจอดรถ 3 คัน ของใช้อุปกรณ์ภายในบ้านครบครัน เหมือนเป็นบ้านที่มีคนอยู่จริงๆ ไม่ได้มีไว้แค่ให้เช่า ราคาอยู่ที่คืนละ 12,000 บาท ซึ่งสะดวกมากๆสำหรับครอบครัวใหญ่แบบเรา ซึ่งไปกันถึง 14 คน 4 ครอบครัว มีครอบครัวของพี่สาว ครอบครัวของน้า ครอบครัวของเรา และก็ <coughs> ครอบครัวของน้องชาย วันแรกที่เข้าพัก หลังจากเดินทางมาถึงก็เจอเจ้าของบ้าน รับกุญแจจากเจ้าของบ้านพร้อมบอกรายละเอียดต่างๆ เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงค่ะ ผิวคล้ำตัวเล็ก ท่าทางระเบียบจัด อายุประมาณ 40-45 ปี เขาบอกว่าเป็นบ้านของเขากับสามีฝรั่ง แต่ตอนนี้สามีเขากลับไปประเทศเขา เขาเลยปล่อยให้เช่า <coughs> แล้วตัวเขาเองไปอยู่กับลูกสาวในตัวเมือง ความรู้สึกแรกที่เข้ามาในบ้าน มันรู้สึกแปลกๆค่ะ แปลกแบบบอกไม่ถูก รู้สึกหดหู่ วังเวงชอบกล ส่วนตัวต้องบอกก่อนนิดหนึ่งว่าเป็นคนค่อนข้างมีเซนส์กับสิ่งแปลกๆพวกนี้ หน้าบ้านมีหิ้งพระเราก็ยกมือไหว้ บอกกล่าวว่าจะมาเข้าพัก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวค่ะ ว่าจะไปพักที่ไหนต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน แล้วเราก็สบายใจขึ้น แต่ในใจยังเหวงเหวงชอบกล แต่คิดไปว่าคงเป็นเพราะเดินทางมาเหนื่อย เลยเกิดอาการเหนื่อยล้าแบบนี้ เมื่อจัดข้าวจัดของเสร็จเรียบร้อยแยกย้ายสัมภาระเข้าห้องน้ำเข้าห้องใครห้องมันก็ถึงเวลาสนุก ทุกคนก็พากันเล่นน้ำในสระว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน พวกหนุ่มๆก็ตั้งวงดื่มเบียร์ดื่มเหล้าริมสระว่ายน้ำ 4 ทุ่มส่งเด็กๆเข้านอนกันหมด เหลือก็แต่หนุ่มๆ5 คนนั่งดื่มเบียร์ ตอนนี้ย้ายเข้ามาดื่มในบ้านแล้วค่ะ พวกเราสาวๆ3 คนมีพี่สาวตัวเราแล้วก็แฟนน้องชาย ก็มานั่งคุยกันเล่นใกล้ๆวงเบียร์สักพัก สักพักหนึ่ง พี่สาวพูดขึ้นว่าเฮ้ยแก บ้านหลังนี้เป็นไงวะ ตอนนั้นเราตังหงิดตังหงิดในใจแล้วนะคะ แต่พยายามเบี่ยงเบนพูดว่าก็สวยดีนะ พี่สาวเราก็เลยบอกว่าเออสวยดีแต่แปลกๆว่ะ พี่เขยเราตะโกนมาจากวงเบียร์ว่าแปลกไงวะคิดมาก ไปนอนได้แล้ว แฟนน้องชายเราก็หันมามองหน้าเราแล้วพูดว่าเจ๊ว่าไง บอกนิดนึงค่ะว่าเราสนิทกับแฟนน้องชายมาก น้องเขารู้ด้วยว่าเราเป็นคนมีเซนส์ เราก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก พี่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วไปนอนกัน แฟนน้องชายก็เข้าไปนอนในห้อง เราก็เข้านอน เหลือแต่พี่สาวยังนั่งจัดกับแกล้มให้บรรดาหนุ่มๆ พอถึงเที่ยงคืน เราก็ยังนอนไม่หลับ อาจจะเป็นเพราะผิดที่ ก็เลยนั่งเล่นมือถือเรื่อยๆจนถึงตีหนึ่ง หนุ่มๆก็แยกย้ายกันเข้านอน มีเพื่อนของน้องชายที่มาด้วย2 คน นอนห้องรับแขก แฟนเราก็ถามทำไมยังไม่นอน เราก็บอกว่าผิดที่อ่ะ เดี๋ยวก็จะหลับแล้วล่ะเริ่มง่วงแล้ว พอถึงตีสองแฟนหลับแล้วค่ะ กลุ่มๆเราก็ยังไม่หลับ เดินลุกมาเข้าห้องน้ำห้องรับแขก คือห้องดิฉันไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีเฉพาะห้องพี่สาวกับน้า เพราะมีเด็กเล็กมาด้วย เราเดินมาเข้าห้องน้ำไม่ได้เปิดไฟนะ เกรงใจเพื่อนน้องชายนอนอยู่โซฟาห้องรับแขก ตาเราเหลือบไปมองที่สระว่ายน้ำ รู้ไหมว่าเจออะไร หลานสาวเราลูกของน้าอายุราวๆ8 ขวบนั่งอยู่ริมสระ เรารีบเดินออกไปหาหลาน หลานเรานั่งหันหลังอยู่ริมสระ ขาห้อยในน้ำ คิดภาพตามนะคะ เราเรียกชื่อน้องแบม น้องแบม มาทำอะไรลูก ทำไมไม่นอน เงียบค่ะ ไม่ส่งเสียงตอบ แล้วหลานเราก็หัวเราะ เอามือตีน้ำเหมือนกำลังเล่นอยู่ ตอนนั้นในใจเราไม่ดีแล้วค่ะ เริ่มเปิดไฟและเปิดประตูหลังที่ทะลุไปสระว่ายน้ำ เพื่อนน้องชายสองคนก็ตื่นมา ตกใจเสียงเราด้วยมั้ง เราเรียกหลานเสียงดังมาก พอเราเดินไปถึงตัวหลาน เราก็ตกใจกว่าเดิมอีก หลานเรานั่งหลับตาหัวเราะเล่นน้ำ เรารีบดึงตัวหลานเขย่าเขย่าไม่ตื่นค่ะ ยังหัวเราะต่อ เพื่อนน้องชายก็มาช่วยอุ้มหลานเข้ามาในบ้าน เราก็ไปปลุกน้าสาว ให้มาดูหลาน น้าเราก็ตกใจมาก บอกว่าไม่รู้เลยว่าหลานเราลุกไปตอนไหน ตอนนี้หลานเราก็ยังไม่ตื่นนะคะ ยังหลับตาอยู่ น้าสาวก็เปลี่ยนชุดให้ เรียกน้าเขยเรามาดู ใจเราก็ไม่ดีแล้วค่ะ เราจึงเดินไปที่หิ้งพระหน้าบ้านแล้วพูดว่าอย่าแกล้งหลานเราเลย พวกเรามาเที่ยวไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แล้วจึงเดินกลับมาหาหลาน หลานเราก็ตื่นพอดี ลืมตาพอดี ตอนนี้ตื่นกันหมดบ้าน ตี 2ก็จะตี 3น้าเราจึงถามว่าออกมาได้ไง หลานบอกว่ามีคนชวนมา บอกให้ไปเล่นน้ำ ทุกคนมองหน้ากันหมดค่ะ แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร น้าเขยเราจึงบอกว่า สงสัยเล่นน้ำตอนเย็นแล้วเอาไปฝัน นอนนอนไม่มีอะไรหรอก ทุกคนจึงพากันแยกย้ายไปนอนต่อ คิดในแง่ดี หลานเราคนนี้ชอบนอนละเมอค่ะ อาจจะละเมอจริงๆก็ได้ แต่น้าเราบอกว่าละเมอยังไงก็ไม่น่าจะขนาดนี้ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเราไปหิ้งพระหน้าบ้านตอนตี 3:30 ทุกคนเข้านอน ตัวเรานอนไม่หลับ แฟนเลยเอายาเม็ดสีเหลืองที่ไว้ทานเวลาเมารถเมาเรือ มาให้ทาน เราก็หลับตื่นมาอีกทีตอน 7 โมงเช้า พวกเราก็ออกไปหาอะไรกินกัน ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนเลย เพราะคิดว่าหลานคงละเมอจริงๆ วันนั้นทั้งวันที่ไปเที่ยวที่ต่างๆ ใจเราไม่ค่อยดีเลยค่ะ ไม่อยากพักที่บ้านนี้ต่อแล้ว เราบอกแฟนว่า อย่าว่าเราคิดมากนะ แต่เราว่าบ้านหลังนี้มันแปลกๆ แฟนเราบอกว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก ว่าเราว่าตกใจเรื่องหลาน แล้วเอามาคิดมาก เราก็เลยไม่อยากพูดอะไรต่อ แฟนน้องชายบอกเราว่าเมื่อคืนฝันว่ามีผู้ชายฝรั่งมานั่งกินเบียร์ในวงพวกผู้ชาย แฟนน้องชายเลยพูดติดตลกว่าสงสัยอยากได้ผัวฝรั่ง เลยเอาไปฝัน ทุกคนก็พากันขำกัน เราก็ขำด้วย แต่ในใจเรานี่ไม่ขำเลย พอมาถึงคืนที่สอง 3 ทุ่มกว่าๆ หลังจากไปตลาดโต้รุ่งกลับมา ซื้อของมาปิ้งย่างริมสระ เราอาสานอนเป็นเพื่อนหลานๆให้พี่สาวและน้าสาว ได้ไปปาร์ตี้ให้เต็มที่ที่ห้องใหญ่ที่หลานเรานอน เราก็ชวนหลานเล่นนั่นเล่นนี่ตามประสา แล้วอยู่ๆน้องแบมก็พูดว่า พี่คะ เมื่อคืนแบมไม่ได้ละเมอนะคะ มีน้าฝรั่งมาอุ้มแบมไปเล่นน้ำค่ะ สนุกมากเลย ร้องเพลงภาษาอังกฤษให้แบมฟังด้วย ในใจเรานี่แบบ เฮ้ย ตอนพิมพ์เนี่ยเราขนลุกเลยนะคะ คือเด็กอะค่ะ เขามาเล่นแบบเรา เชื่อว่าเขาพูดจริง เราถามต่อแล้วแบมรู้จักเขาเหรอลูก ถึงไปเล่นกับเขา แบมบอกว่าไม่รู้ค่ะ แต่เขามาเป็นป้าแต่เขามากับป้าผู้หญิงที่เอากุญแจมาให้เราไงคะ แบมจำได้ เรายังมีสติค่ะ ถามต่อ แบมเห็นเขาตอนไหนคะลูก แบมบอกว่าเขายืนอยู่หน้าประตูระเบียงค่ะ ตอนพี่คุยกับคุณป้าผู้หญิง เราจึงบอกหลานว่า อ๋อ งั้นแบมนอนนะลูก พรุ่งนี้เช้าจะไปสวนน้ำกัน เด็กๆก็พากันนอน <coughs> พอถึง5 ทุ่ม เราก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง กลัวจะกลัวกันหมด ใจในกระวนกระวายมาก แล้วเราก็อาบน้ำเข้านอน หนุ่มๆก็ยังพากันนั่งดื่มเบียร์ดื่มเหล้ากันต่อเหมือนเช่นเคย พอมาถึงเที่ยงคืนเราก็ยังไม่หลับค่ะ นอนกระสับกระส่ายไปมา ก็เลยตัดสินใจเก็บของค่ะ ฆ่าเวลา พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วนี่ อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก พอถึงเที่ยงคืนครึ่ง จัดของเสร็จสรรพ เราก็ออกมาเข้าห้องน้ำ หนุ่มๆก็ยังคงดื่มกันต่อ พอเราเข้าห้องน้ำเสร็จ เราก็เข้าห้องนอนต่อ ในห้องมีเตียงที่มีชั้นเก็บของ ก็ยังนอนไม่หลับอีก เราก็เลยไปเปิดลิ้นชักดู เผื่อจะมีหนังสืออะไรให้อ่าน รู้ไหมคะว่าเจออะไร รูปถ่ายแต่งงานเป็นพี่เจ้าของบ้านกับฝรั่งสามีเขาประมาณ2อัลบั้ม เราก็เปิดดูเรื่อยๆ อัลบั้มที่2รูปหลังๆเป็นรูปงานศพค่ะ รูปงานศพฝรั่งสามีเจ้าของบ้านนั่นเอง ช็อกค่ะ มือหนูนี่เย็นชา หน้าก็ชา แต่ด้วยสติค่ะ หนูตั้งสติได้ แล้วก็เดินออกมาจากห้อง แล้วบอกทุกคนว่านอนได้แล้วล่ะ พรุ่งนี้เช้า เราจะได้รีบกลับ แฟนเราจึงบอกว่ารีบกลับทำไม ออกบ่ายๆพาเด็กๆไปสวนน้ำ เราบอกว่าเรารู้สึกจะป่วยอยากกลับบ้าน แฟนเราก็มาจับตัวเราแล้วบอก เออ ตัวลุมๆ งั้นตอนเช้าจะพาไปหาหมอ แล้วก็แยกมานอนกับเรา ในใจเราอยากเล่าให้สามีฟังมาก แต่เราคิดว่ากลับไปแล้ว ค่อยเล่าให้ฟังดีกว่า อีกอย่างคือเราอยากเอารูปแต่งงานไปให้น้องแบมดูด้วยว่าฝรั่งที่อุ้มเขาไปเล่นน้ำอ่ะ ใช่คนในรูปไหม แล้วจะถามแฟนน้องชายด้วยว่าฝรั่งที่ฝันถึงใช่คนนี้หรือเปล่า เพราะลักษณะที่แฟนน้องชายเล่านั้น ฝรั่งมีอายุสูงๆมันใกล้เคียงเลย ทั้งๆที่ในใจเราตอบว่าใช่นะคะ แต่แอบจิต อยากตอกย้ำว่าใช่ ใช่ไหม มันใช่จริงๆใช่ไหม ใช่อย่างที่เราคิดไว้ใช่ไหม พอมาถึงตอนเช้า ตัวเราเริ่มร้อนค่ะ ป่วยจริงๆซะงั้น แฟนน้องชายเรา เข้ามาหาเราในห้องแล้วบอกว่าเจ๊เจ๊ฝันอีกแล้วเมื่อคืน คราวนี้ฝันว่ามานอนด้วยเลย แล้วหน้าตาของน้องสาวเราก็ดูออกเลยค่ะ ว่ากลัวมาก ไม่ตลกแล้ว เราเลยหยิบรูปถ่ายในลิ้นชักออกมา อัลบั้มแรกที่มีแต่รูปงานแต่ง ใช่ฝรั่งคนนี้ไหม เฮ้ย มันพูดเสียงดังเลย ใช่เลยเจ๊คนนี้เลย เราเลยไปให้แฟนน้อง <coughs> ไปตามน้องแบมมา น้องแบมมา เราก็เอารูปให้แบมดู แบมบอกว่าใช่ค่ะ น้าคนนี้แหละ เมื่อคืนก็มานะคะ มากวักมือให้แบมไปเล่นน้ำด้วย แต่แบมไม่ไปค่ะ แบมกลัวมาม้าดุอีก คราวนี้ทุกอย่างชัดเจนค่ะ เราไม่ได้ให้แฟนน้องและหลานดูรูปงานศพนะคะ กลัวเขาจะกลัว แฟนน้องก็พยายามถาม เก๋ทำไมอะ อะไรยังไง เราก็ไม่ตอบค่ะ กดดันมาก พอแฟนเรากลับมาจากซื้อยาให้เรา เราก็บอกว่าเราอยากกลับบ้าน ตอนนั้นก็ 10 โมงเช้าค่ะ ทุกคนก็เตรียมของจะกลับกันแล้ว เราโทรหาพี่เจ้าของบ้านว่าเราจะกลับแล้วให้มารับกุญแจด้วย พี่เขาก็บอกว่ากลับได้เลยค่ะ น้องเอากุญแจวางไว้ที่ชั้นวางตรงหน้าบ้านได้เลย พอหนุ่มๆจัดกระเป๋าขึ้นรถ น้าสาวและพี่สาวก็จัดการแต่งตัวเด็กๆให้ขึ้นรถ เหลือเรากับแฟนน้องชาย เราบอกให้แฟนของน้องเราเอากุญแจวางไว้ ด้านบนชั้นวางของ หน้าบ้าน แฟ <coughs> นของน้องเราจึงเอาเก้าอี้มาปีนขึ้นไปเก็บกุญแจ แล้วมันทำหน้าเหวอ เราถามว่ามีอะไร มันบอกว่าเจ๊ดูเอง เราจึงปีนขึ้นไป สิ่งที่เจอก็คือ ด้านบนชั้นวางของ ที่เป็นที่ตั้งของหิ้งพระ ซึ่งสูงมากนะคะ ต้องปีนเก้าอี้ขึ้นไป มีรูปฝรั่งแฟนเจ้าของบ้านวางอยู่ ตอนเราไหว้ครั้งแรกที่มาบ้าน เราไหว้จากด้านล่างมองไม่เห็นรูป นึกออกไหมคะ เราเลยคิดว่าเป็นหิ้งพระ สรุปคือ หิ้งไหว้รูปเจ้าของบ้าน แฟนน้องเราช็อกไปเลย รีบขึ้นรถ แล้วพวกเราก็ออกจากบ้านหลังนั้นมา ปกติเราเป็นคนพูดมาก แต่ระหว่างทางมาเราเงียบตลอด แฟนเราคิดว่าเราป่วยเลยซึมๆ พอถึงตอนเที่ยง เราแวะทานข้าวร้านอาหารข้างทาง แฟนน้องเราคงอึดอัดแล้วพูดว่าใครเจออะไรไหมที่บ้านหลังนั้น เราเงียบทุกคนเงียบ น้าสาวเราจึงพูดขึ้นว่า หลานเรานั้นเพ้อหัวเราะเหมือนเล่นกับใครตอนกลางดึก พี่เขยของเราก็พูดว่าเข็ดแล้วไม่มาแล้วที่นี่ แล้วก็เล่าว่า ไม่อยากจะอะไรตอนอยู่ในบ้านกลัวเด็กๆจะกลัว ตอนที่นั่งดื่มเบียร์กันอยู่นั้นหันไปทางสระว่ายน้ำ เจอฝรั่งนั่งริมสระแล้วยกแก้วเหมือนจะขอชนด้วย แต่พี่เขยเราทำเป็นไม่สนใจ เพราะรู้แล้วว่าไม่ใช่คนแน่ๆ อีกเรื่องคือเพื่อนน้องชายสองคนที่นอนโซฟาบอกว่า ได้ยินเหมือนเสียงคนคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนอน แต่คิดว่าใครเปิดทีวีในห้องเลยไม่ได้สนใจ แต่คืนที่สองนี่ ตอนนอนหันไปสระว่ายน้ำเห็นคนเดินไปเดินมา สะกิดกันให้ดู แล้วก็นอนต่อไม่กล้าทัก เฮ้ย ไม่รู้ว่าหลอนหรือเปล่านะคะ สำหรับคนอื่นๆ แต่ถ้าพวกคุณเจอเองจะรู้ ว่าพูดไม่ออก อึ้ง เป็นยังไง แต่ที่เรานั่งซึมในรถไม่ใช่เราป่วยหรอกนะ แต่เราได้ยินเสียงเพลงในหู ซึ่งเราไม่รู้ว่าคือเพลงอะไร แต่มันทำนองคล้ายๆกับเพลงที่ฝรั่งคนนั้นร้องให้น้องแบมฟัง เพราะน้องแบมทำเสียงให้ฟังตอนเล่า ใจเราได้แต่บอกว่า ขอให้พวกเราเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วเสียงนั้น ก็หายไป จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่อ่านจนจบ กลับมาจากหัวหิน พวกเราก็ได้พากันไปทำบุญ แล้วก็นึกถึงฝรั่งคนนั้น อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ฝรั่งคนนั้น เราจึงคิดว่า เขาน่าจะคงเหงาแค่นั้นละมั้ง